ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Chinvigo เนาะ โอเคผมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมารีวิวเนาะก็คือเป็นบ้านอันล่าสุดเลยเนาะก็คือหลังล่าสุดเลย แบบที่ ล่าสุดอะที่เข้าใจไหมคือแบบล่าสุดเลยที่เขาเพิ่งสร้างมาเนาะซึ่งเราก็จะมารีวิวเนาะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก นี่ก็จะเป็นแบบเป็นสวนป่ะแล้วก็มีหุ่นไล่กาด้วยเนาะนี่ เหมือนสวนเลย เราก็จะเข้าไปดูในบ้านของผมว่าในบ้านเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนาะ บัวรดน้ำนี่คือเราสามารถที่จะรดน้ำเนาะให้ต้นไม้มันจะให้ต้นไม้เนี่ยมันจะเติบโตได้ด้วยเนาะ ถือว่าดี ดีแหละ เราก็จะเข้าไปดูในบ้านเนาะว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรในบ้านก็จะมีที่นอนเนาะแบบนอนได้2คนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมี หมอนอยู่สองใบอะเนาะ นี่ก็เป็นโต๊ะมีกุญแจเอ๊ะไม่ใช่กุญแจ ช่างมันเถอะเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่กุญแจ อันนี้ครับผมก็จะเป็นห้องครัวเนาะเป็นส่วนของครัวส่วนของ kitchen อันนี้เป็นตู้เย็นเนาะสามารถที่จะกินแบบอยากกินโค้กก็สามารถที่จะหยิบโค้กมากินได้อยากจะกินมิ้ลค์อยากจะกินช็อกโกแลตก็กินได้หมดเลยเนาะ นี่ก็จะมีตู้อีกฝั่งหนึ่งเนาะซึ่งเราก็เปิดได้เห็นไหมก็จะมีของอะไรเนี่ยมีไอติมด้วยเนาะนี่ หวานเย็นชื่นใจ อันนี้ผมก็จะมีทีวีเนาะ โอเคผมมันก็มีโซฟาเนี่ยสามารถที่จะนั่งดู ได้ตอนนี้ มัน โอเคมา นี่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสภาพบรรยากาศเนาะอย่างเช่นเราอยากจะเปลี่ยนเป็นสปริงอยากจะเปลี่ยนเป็น winter อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือสามารถเปลี่ยนได้เลย เช่นสมมติผมจะการเปลี่ยนเป็น winter เนาะ แต่มันกดไม่ได้อะเอ้ย โอ้เนี่ย winter นะผม winter โอเคผมเราจะเข้าไปดูโซนสุดท้ายนะครับผม ก็ไม่แน่ใจผมก็เป็นโซนสุดท้ายหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมันมีหลังกระจึ้งเดียวนิดเดียวเอง นี่ผมก็จะมีพวกแปรงสีฟันมีพวกอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นแปรงสีฟันหรือเปล่าคิดว่าไม่น่าจะใช่ อันนี้ก็เป็นส้วมเนาะอันนี้ก็แบบเป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถที่จะอาบน้ำได้เนาะ shower แหละ เดี๋ยวผมจะไปดูหลังบ้านกันนะว่าหลังบ้านเนี่ยมันจะมีอะไรเนาะ ซึ่งก็ เนี่ยผมเป็นฟาร์ม เราจะเข้าดูหน่อยว่าในฟาร์มมีอะไรในฟาร์มก็ไม่เห็นมีพวกม้าอะไรนี่เลยปะไม่เห็นจะมีเลยเนาะ นี่ก็เป็นฟางปะ ถ้าแบบพูดผิดหรืออธิบายผิดอะไรขอโทษเลยเนาะแต่ว่าคิดว่าเราอธิบายตามความเข้าใจของตัวเราเองเนาะไม่ได้แบบ <coughs> มันเป็นความเข้าใจของเราแบบ 100% เลยเว้ย เออ รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่นี้เองอะแบบมีไม่เยอะมากเนาะ อ๋อนี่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  เกือบลืมเกือบลืมมันเหมือนมันจะมีนี่ด้วยเนาะ กดได้ด้วย เออ เหมือนแบบเป็นที่กดน้ำอะเออ กด นี่เออ ก็คิดว่าจะมีอยู่แค่นี้แหละ เออ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ